วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่ร้อยตรีสุภักษร พรหมมูลผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานีเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานระบบธนาคารหน่วยกิต เครดิตแบงก์ให้แก่สถานศึกษาณมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานีข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัดร่วมลงนามถวายพระพรในกิจกรรม วันรักการอ่านอนุรักษ์มรดกไทย เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดอุดรธานี วันที่ สามถึงสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานีเข้าร่วมโครงการอบรมปฏิบัติการหลักสูตรการสื่อสารและการพัฒนาการแสดงวิทยาศาสตร์ ไซโช ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่นได้รับเกียรติจากท่านธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานเปิดพิธี วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานีเข้าร่วมการอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีณ โรงแรมสยามแกรนด์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองอุดรธานีเข้าร่วมประชุมประจำเดือนเมษายนเพื่อติดตามและพัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับและการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์สังกัดสกรประจำจังหวัดอุดรธานีครั้งที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีร่วมรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดหนองคาย วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีจัดปฐมนิเทศนักศึกษาการสอบเทียบระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยระบบดิจิตอลครั้งที่หนึ่งณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานี วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีเข้าร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือเพื่อร่วมออกแบบนวัตกรรมจัดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นสำหรับผู้ต้องขังเรือนจำกลางอุดรธานี เรือนจำต้นแบบการศึกษา ณ เรือนจำกลางอุดรธานี วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีได้รับมอบหมายจากผอ.สกร.ประจำจังหวัดอุดรธานีเป็นตัวแทนเข้าร่วมประชุมสำนักงานสกสค.จังหวัดอุดรธานีครั้งที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานสกสค.จังหวัดอุดรธานี วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีนิเทศสนามสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยระบบดิจิทัลครั้งที่หนึ่งณวิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลอุดรธานี วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีนำนักศึกษาเข้าร่วมงานวันรักการอ่านและรับเกียรติบัตรรางวัลคะแนนสูงสุดอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ ระดับประถมนักศึกษาสกรระดับตำบลหนองบัว ระดับมต้นสกรระดับตำบลหมากแข้ง ระดับมปลายสกรระดับตำบลหมากแข้งณฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจังหวัดปทุมธานี วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานีจัดโครงการส่งเสริมบุคลากรด้านการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้ณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุดรธานี